สวัสดีค่ะ น้ำว้าภิญญาพัชญ์แสนสุข นักแสดงสังกัดจักรีรุ่นปั้นดาวค่ะ ตอนนี้อยู่มัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะคะ เพราะว่าหนูก็อยู่ในช่วงเรียนแล้วก็ช่วงเอ่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในช่วงเมษาเนี่ยหนูก็ได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศจีนหนึ่งเดือนค่ะ เป็นระยะเวลาสั้นๆที่หนูได้ไปเรียนการอยู่การกินเรียนรู้วัฒนธรรมของที่นู่นค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้ที่โรงเรียนหนูก็มีซ้อมกีฬาสีค่ะ ซึ่งหนูเป็นดรัมเมเยอร์
สีอะไรพอบอกได้ไหม
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าไอ้นี่มีกี่คนคะ
สีหนูมีห้าคนค่ะ ในวันนี้นะคะหนูได้มีโอกาสมาดูภาพยนตร์เปิดตัวในรอบสื่อมวลชนเรื่องมนต์ดำสั่งตายค่ะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วก็ความสยองขวัญค่ะ สำหรับใครที่กำลังรอติดตามชมผลงานของน้ำว้านะคะ หนูก็อยากให้ทุกคนรอชมผลงานละครของหนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่กำลังจะเริ่มถ่ายในเร็วๆนี้ แต่ว่าจะถ่ายที่ไหนต้องรอติดตามชมกันนะคะ